สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสลากินแซ่บนะคะ ในช่องสลากินแซ่บค่ะ วันนี้จะมาเสนอวันนี้เมนูซื้ออย่างเดียวเนาะคะ อ่ะ ตำแซ่บๆวันนี้ได้ตำปลามาสู่กินเนาะค่ะพี่ ถุงใหญ่ๆเนาะค่ะ ถุงนี้เก้าสิบบาทเลยค่ะนี่ ตำปลาแบบใส่ทุกอย่างเลยเนาะเออมีทุกอย่างค่ะคุณนะ แซ่บๆน้ำกันกับน้องสลาเนาะ มามาค่ะ พี่แมวกับน้องสลาได้บาทนี่ อืมเดี๋ยวค้นก่อนเนาะค่ะ แซ่บๆมันก็ได้พี่ ใส่สุยางสุแนวโลดเนาะคะตำปลาสมซื้ออีหลีได้นะคะนี่ ปลาทีแนวกับแกมันพี่พี่ ทอด ทอดตีนไก่เนาะค่ะแซ่บๆกรอบๆหอมๆแล้วอ่ะ เอาใส่สุแนวโลดอ่ะใส่สุฟังเอา ซื้อมาหลายเนาะค่ะ มักแนวมักหนังสลาเลยแหละนี่ เออ นะ แซ่บๆขาใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆมา มามากินน้ำกันค่ะ ก็มีอันนี้อีกความได้บ้านนี่มีสีชมพูพี่น้องสลามากินกับเนาะ เอาใส่ตรงนี้เด้อ สีชมพูเห็นบ่คะนี่บ่ค่อยเห็นเนาะ ใส่ตรงนี้แหละ แซ่บๆอ่าเบิ่งพี่ อ่ะ วันนี้น้องสลาสิขออนุญาตใส่มือเอ้ยใส่ช้อนได้บ้านนี้เนาะ ผักใส่ถั่วหอมไปเนี่ยน้องสลามาก ใส่ถั่วหอมไปอีก ผักแก้มน้องสลากับพี่ บักหลายเลยเนาะค่ะพี่ มีผักบุ้ง ใส่ตัวตรงนี้ จะอมกับมีค่ะพี่ ผักกาดหิน ผักกาดหินบ้านเฮานี่ล่ะ เสียงดังก็ขอโทษขออภัยได้หลายๆผักเต็มสวนมาบ้านนี้ มามาค่ะ มาแซ่บกับน้องสลาเด้อ ลงมือกันเลยบัดนี้ เป็นแต่แซ่บค่ะแต่ค่ะ อืม คืออยากเนาะค่ะ ว่าเห็นว่าเครื่องมันหลายน้องสลาก็เลยซื้อเอานะมื้อนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเจ้านี่แซ่บเด้ อืม อืม มันก็ผัดหมี่เข้ากัน อืม หิวข้าว อืม อืม เอาเพิ่มจักหน่อย อืม ผัดหมี่สีชมพูแซ่บ ออกหวานๆค่ะมากินกับส้มตำนี่เข้ากันเลย อืม คำยังไงค่ะ มามาค่ะ กินเวลานี่แหละแซ่บคือเก่า อืม อืม ใจหอยพร้อม อืม แซ่บๆค่ะมามา กินได้ซุมื้อเอาโลดที่น้องสลาเมนูตำนี่มากหลายตำบักหุ่ง อืม ผักบุ้ง อืม อืม แซ่บแฮง ผัดหมี่ก็ แซ่บอ่ะ หวานนัว อืม อืม ชอบกินไก่ค่ะ อืมมาก ของเขาหลามากแท้ โอ้กินก็ส้มตำแซ่บ ลองเบิ่งนะคะ อืม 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 ขายยังไงคะ จีนยังไงอวบๆ เนื้อหลายครับ แทะแบบเพลินๆเลยนะคะ แซ่บ อือหือ นั่งกินมื้อมือก็ได้เลยเนี่ย มากหลาย มักเบิดซุเมนูเลยค่ะของอัน ตีนไก่ ไปต้มซุปเปอร์ เจ้านะ ย้อน ได้เบิด แซ่บ อือหือ แซ่บแฮง มีกุ้งพร้อม ตำปลาใส่สุดแนวรส เอาชะอมมากินกับแซ่บค่ะ กินแบบดิบเลยค่ะบ่ต้องลวกแซ่บก็ส้มตำอ่ะ อืม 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 เป็นใจตีนไก่ให้พร้อมเลย แซ่บบ่ แซ่บก่อน ต้มตีนไก่ไปเปื่อย อืม นัวค่ะ เพิ่นต้มนี่นัวแฮง บอกไหมค่ะว่าเอาเผ็ดนัวนะคะ เผ็ดด้วยนี่ เผ็ดจังสิ อืม ผักบุ้ง อืม ใส่หมูยอใส่หอย ใส่หน่อไม้ อืม แซ่บแห้ง ผักกาดหิน อืม สุดยอด อืม แซ่บหลายค่ะ หิวข้าวพร้อม กุ้ง ชะอมค่ะ น้ำมูกเริ่มมาแล้ว บ่ออก อืม เอาเลย อุ้ยขอโทษค่ะ น้ำมูกเริ่มมาเลยบ้าง แซ่บค่ะ เข้ากันได้ง่ายค่ะ เข้ากันไม่ได้นานนะคะ ทอดกินกันก็ส้มตำ อืม อืม แซ่บมาก กินผักว่ามันกระต่าย ผักบุญอ่อน คนมาให้ยังไงค่ะเพราะหลาเรือเอาแค่น้อยนะมันอยู่แซ่บ อืม อีกนิดนึงเนาะมันสิโดน อืม หมดละ อืม มาค่ะมีน้ำหนองสลานะคะ อืม บ่อยากไกลจากนาแต่เวลาก็มาไลเนาะค่ะบ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นผลด่วนมาได้บ้านนี้ มาถึงช่วงสุดท้ายกับคลิปของน้องสลาในมื้อนี้นะคะ จังมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้น้องสลาไปก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ